สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะเริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะไพ่ดูวันต่อวันนะคะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่สับไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ราชินีนั่งบัลลังก์นะคะคือคนเกิดวันอาทิตย์แบบนี้ มาด เย่อหยิ่งนะคุณวันนี้คุณจะทุกข์ร้อนจะอะไรทุกคุณมีมาดมีความเย่อหยิ่งมีคนยำเกรงคุณนะคะ มีคนยำเกรงราชาใช้ชีวิตอย่าง สุขสบายนั่งบัลลังก์นะตัวคุณเลยตัวคุณน่ะทั้งดวงชะตาเปิดน่ะเหมือนพอคุณสถานะเหมือนนั่นเนี้ยพอคุณมีอันจะกินแม้แต่นิดนึงคุณก็เริ่มมีมาดนะคุณจะวางตัวจะแบบเหมือนอารมณ์ที่เย่อหยิ่งนะคะวันนี้มันมาในทางนี้คุณพร้อมคุณเจ้าอารมณ์พร้อมจะไฟ พลังกรรมนะคะทำให้ดีไพ่ดูวันต่อวันวันนี้มีความสุขคุณทำอย่างนี้แล้วคุณต้องมองด้วยว่าถ้าเผื่อคุณไปไฟไปปิดอะไรกับใครเขาเนี่ยแล้ววันข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดคุณพลาดขึ้นมาคุณจะช่วยเหลือใครได้มาดอย่างนี้จะมีไหมวันนี้คืออารมณ์เย่อหยิ่งเหลือเกินเพราะฉะนั้นถ้าอารมณ์เย่อหยิ่งต้องอยู่แต่ในบ้านอยู่ในความสงบนะคะชีวิตดวงชะตาพอจะดีขึ้นนะเพราะจะดีขึ้นคุณไม่ได้นึกถึงเรื่องหลังๆไม่นึกถึงคุณคนเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเปรียบนะถ้าคนที่ไม่ได้ทำไม่ให้ใครก็ทำคุณก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ดวงชะตาของคุณถ้าเผื่อเป็นคนที่แบบไม่รู้ถึงคุณคนเนี่ยเย่อหยิ่งฉันทะนงตัวเป็นคนทะนงตัวเนี่ยจะมีปัญหาตลอดเพราะว่าเนี่ยคุณชอบพร้อมจะป้ายจะปิดเนี่ยมันเป็นพลังกรรมมันจะติดตัวนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ความสุขความสมบูรณ์มีค่ะทำอะไรก็ได้มีความสำเร็จแต่ตัวเงินไม่เห็นฉันเอาโชว์นะคะเหมือนตัวเหมือนรวยไม่จริงนะคะเหมือนคนหาความสุขมีมาดได้โชว์ได้เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้อะไรแล้วแต่หาความสุขหาเรื่องจริงๆไม่มีนะคะในหัวอกยังมีปัญหาอยู่นะคะส่วนมากเลยถึงคุณจะมีเงินมีทองแต่คุณจะต้องมีปัญหาอยู่ในอกนะคะคุณมีปัญหาอยู่ในอก ทะเลาะกับคนนู้นคนนี้ถึงจะไม่พูดขัดใจกับคนนั้นคนนี้ ไม่พอใจกับคนนั้นคนนี้อะไรในทำนองนี้นะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ก็เท่านี้ค่ะ การเงินยัง ปืดๆนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่ดูวันต่อวันค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เศรษฐีนีนะคะ ราชินีหรือเศรษฐีนีเปิดทาง การเงินความอุดมสมบูรณ์มีเสน่ห์นะคะ โชคลาภ การเงินความอุดมสมบูรณ์เปิดให้คุณนะคะ ได้ไปเลยตามบุญตามวาสนาที่คุณทำไว้นะคะ ของคนวันเกิดวันจันทร์นะ วันนี้เสน่ห์ใครเจอก็เก่งขามเก่งกลัว มีเสน่ห์ในตัวนะคะ แต่คุณให้ต้องรักษาเนี่ยเปิดมาดีแต่ตัวดวงชะตาของตัวคุณนะมันเหมือนดวงเจ็บป่วย เหมือนสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี บางครั้งถ้าเราหงุดหงิดเศร้าใจเราก็พักผ่อนมั่งอยู่กับบ้านมั่งนะคะ ไม่ดวงเศรษฐีนี่แต่ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชค คุณนอนอย่างเงี้ยเหมือนสี่ดาบเนี่ยเหมือนทำร้ายการเงินนะคะ แทงตัวเองอะไรเนี่ยต้องข้อควรระวังแต่มีเสน่ห์บารมีดวงชะตาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตมีการต่อสู้การคุณจะไปไหนทำอะไรมีแสงสว่างให้มีคนช่วยเหลือหนุนหลัง คุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือใครมีคนช่วยเหลือหนุนหลัง แต่เราจะต้องเย่อหยิ่งในตัวเรานะคะ เย่อหยิ่งในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยทะเยอเหมือนสิ่งที่ทะเยอทะยานเพราะว่าถึงจะเป็นดวงดีวันดีแต่วันนี้คุณวันร่างกายสุขภาพไม่ดีระวังเพื่อนถ้าเผื่อไม่งั้นก็เพื่อนทรยศหักหลังไม่มีคนจริงใจให้คุณนะคะ คุณนอนอยู่กับที่นอนรักษาสุขภาพวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณนะคะ แต่เปิดดวงเศรษฐีนีนี่หมายถึงการเงินก็คล่องนะคะ การเงินก็ไม่ติดไม่ขัด ดวงเศรษฐีก็มีเสน่ห์บารมี มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยตัวเอง เปิดบุญกุศลไง ที่เนี่ยแล้วพอดีดวงคุณเป็นอย่างนี้ชะตาเหมือนเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลย ผ่อนหนักให้เป็นเบาจากที่ดีเนี่ย เปิดบุญเปิดกุศลมาเนี่ยเหมือนที่คุณทำบุญทำกุศลไว้ที่จะได้ลาภก้อนใหญ่ จะเป็นเศรษฐีนี่แต่ดวงชะตาของคุณมันเป็นดวงชะตาที่เจ็บป่วย ก็เอามาช่วยนะคะ เอามาช่วยมาหารอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ จะได้แต่ก็ยังดีได้ไพ่ตัวนี้มาเนี่ยก็คุณก็ไม่ตกอับมาก เพราะว่า มีตัวเนี้ยเลยขัดไม่ให้ได้รับก้อนใหญ่นะคะ วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะไพ่ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ The Fool สนุกสนานสำเริงสำราญไม่คิดอะไรคุณต้องคิดมั่งแล้วนะคะ เพราะอย่าประมาทชีวิตคนเกิดวันอังคารนะ ระวังเดินไปข้างหน้าจะสะดุดอะไร แต่ชีวิตคุณจะมีประการเปลี่ยนแปลงนะ มีแจสมินนางฟ้าคุณทำเรื่องดีๆไว้สิ่งดีๆจะเข้าตัว เหมือนคุณมีเหมือนทำบุญทำกุศลช่วยเหลือคนให้ทำเงินทำบุญแต่แบบสิ่งดีๆจะมาหาพลังดีๆจะมาช่วยคุณนะคะ ของคนเกิดวันอังคาร ถ้าทำดีก็จะได้ดี ถ้าทำไม่ดีก็เหมือนว่าคุณก็จะไม่ได้มันถ้าทำไม่ดีคุณก็จะเจอเรื่องไม่ดีนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นสิ่งดีๆที่คุณทำนะ ใจบุญใจกุศลคุณก็จะได้รับเรื่องดีๆนะคะ การเงินหมุนเวียนไปได้นะคะ ถึงจะเป็นเงินแบบเงินคนแก่ แต่คุณก็ไม่ขาดสาย มีเงินหมุนเวียนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ลาภผลก็มีมาเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่อันเนี้ยคนที่รักคนเพื่อนเก่ารักเก่าสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันมาก็จะเปิดนะคะ จะเปิดสิ่งดีๆนางฟ้านะคะ อันเนี้ยเหมือนแจสมินเนี่ยก็เหมือนช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องกลัวชีวิตตอนเนี้ยไพ่ดีนะว่าเป็นไพ่ดูวันต่อวัน ถ้าเป็นไพ่ตลอดเนี่ยคือว่าดีเลยสิ่งที่ดีๆของคุณเลยคนเรามีเนี่ย มันเหมือนเป็นนางมีนางฟ้าขึ้นมาเหมือนคิดเหมือนเสกเหมือนสมหวังจะทำสิ่งสมหวังอะไรก็ได้ แต่อันนี้ยังยึดยังเหนี่ยวยังดึงอยู่นะคะ แต่พอดีแล้วก็อย่าละเลงหัวใจนะคะ อย่าต้องใช้ชีวิตไม่ประมาทนะคะ ของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวัน เกิดวันพุธ คุณวันนี้ สิ่งที่คุณอยู่ บุญของคุณอยู่เนื้ออะไรเนี่ยเป็นปู่โสมเป้าทรัพย์คุณทำดีคุณมีสิ่งดีๆคุณอาจจะได้เปิดเห็นลาภก้อนใหญ่แต่ถ้าคุณไม่ดีเขาก็มีเงี้ยให้เห็นไปเลยขยิบขยอยคุณอยู่ในที่ดีๆมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์มีเทวดาคุ้มครองแต่คงจะไม่เปิดละมั้งเพราะเนี่ยเหน็ดเหนื่อยพลังต้องแบกรับภาระแบกกรรมก้าวคทาเนี่ยหนักเหลือเกินกว่าจะได้เงินมาฝ่าแดดฝ่าฝนทำเรื่องอะไรกว่าจะได้มาเหมือนอาจจะต้องเจรจากันเหือแตกเนื้ออะไรเงี้ย งานของคุณเนี่ยจะมีอุปสรรคมีปัญหาคุณต้องเหน็ดต้องเหนื่อยรับพลังกรรมรับภาระด้วยแบกหามเหมือนรับภาระต้องเลี้ยงในตัวคุณมีภาระเยอะแยะเลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ราชาโชคคนทำดีก็จะได้ดีนะอย่าลืมคนเกิดวันพุธนะอยู่ดีๆก็จะได้รับข่าวดีจะได้รับของกำนันดีไม่ดีบุญกุศลเนี่ยทำให้ถูกให้ต้องคนที่เคยลำบากอาจจะสบายขึ้นก็ได้นะคะคนเกิดวันพุธเพราะว่าเนี่ยปู่โสมนี่เฝ้าทรัพย์นะเห็นเหรียญอยู่ลำไรไหม เนี่ยแล้วก็ถ้าคุณทำดีทำถูกต้อง คุณจะได้รับก้อนใหญ่เลยราชาโชคนะคะมีเนี่ยราชาโชคเนี่ยดวงจะได้เปลี่ยนชีวิตจะเปลี่ยนแปลงการเงินการทองจะดีขึ้นแต่คุณมันมีเนี่ยตัวคุณน่ะยังเป็นดวงเหน็ดเหนื่อยแต่ถูกแก้ได้อะไรได้ชีวิตอาจจะเปลี่ยนสิ่งที่คุณเหน็ดคุณเหนื่อยอาจจะเปลี่ยนไปนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะว่าโอ้ฉันสร้างความดีฉันทำดีกับพ่อกับแม่ฉันเหนื่อยยังไงก็ ทนแต่อยู่ๆคุณก็ปึ้มมาเลยความดีมันเปิดตั้งแต่ชาตินี้ปีนี้อะไรอย่างนี้นะคะของคนเกิดวันพุธดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่ดูวันต่อวันนะคะเป็นไพ่ส่วน รวมค่ะว่าจะไปตรงกับใครบ้าง โอ้คนเกิดวันพฤหัสเสน่ห์บารมีเศรษฐีนีนะราชินีแห่งความร่ำรวยเศรษฐีนีเปิดนะเย่อหยิ่งเสน่ห์บารมีคนเกรงกลัวเกรงขลามนะคะวันนี้ก็คุณก็จะเป็นอย่างนี้ละคนเกิดคนวันพฤหัสความรักนะคนมีเจอรักครั้งใหม่ก็ดีรักเก่าๆก็ดีมีความสุขแบ่งปันความสุขความรักในครัวเรือนสามีภรรยาหรืออะไรเงี้ยก็ มีความสุขสมนะคะสมสุขสมหวัง มีความสุขสมหวังเป็นสีชมพูนะสิ่งคิดจะทำอะไรวันนี้เนี่ยเศรษฐีเนี่ยดวงของคุณเหมือนดวงคนเศรษฐีนะแต่เย่อหยิ่งไปหน่อยนะคะ เย่อหยิ่งเพราะอะไรเพราะราชาเนี่ยการงานเด่นทำอะไรทำสำเร็จเลยแบบว่าพร้อมอยู่ในตัวคุณนะคะคือฉันไม่ยุ่งฉันอยู่ของฉันได้ฉันอะไรเปรียบเทียบตามแต่บางทีเนี่ย แม้แต่คนเก็บ ขวดขายก็ยังเย่อหยิ่งฉันไม่ขอใครกินฉันไม่จำเป็นจะต้องง้อเขาไม่ง้อใครฉันหางานฉันเหนื่อยฉันอะไรฉันก็ทำได้คือทิฐิแรงนะคะคนเกิดวันพฤหัสคือไม่ยุ่งไม่อะไรไม่ง้อคนนะคะวันนี้ถือเป็นวันดีดวงเศรษฐีดวงความสำเร็จการงานเข้มแข็งนะคะความสุขในครอบครัวดีค่ะของคนเกิดวันพฤหัสนะคะเศรษฐีนี่การเงินดีทำความสำเร็จให้ได้นะคะต่อมาคนเกิดวันศุกร์ค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันศุกร์นะคะไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะว่าจะไปรวมกับของใครบ้างค่ะ คนเกิดวันศุกร์ความวุ่นวายนะสับสนวุ่นวายคุณมีดวงคุณเป็นคนมีวาสนาการเงินการทองความสำเร็จมีแต่คุณนะจะมีอุปสรรคคุณจะต้องต่อสู้กับพลังกรรมให้ได้พลังกรรมเปิดนะการงานที่เป็นอุปสรรคอะไรอยู่เนี่ยเพราะมีพลังกรรมมีปวกมีมดการเงินที่มีแล้วก็เหมือนจะมีคนโดนแทะโดนไถนะคะให้ระวังของหายในตัวคุณเนี่ย จะประสบกับปัญหาชีวิตเหมือนว่า ใช่ละสงบสติอารมณ์ไม่งั้นจะมีเรื่องมีราวมีของหายมีการต่อสู้ชิงดีชิงเด่นแย่งชิงให้ระวังบ้านของคุณให้ดีคุณให้แอบให้ดีจะคุณมีคนเข้ามาลักคนเข้ามาขโมยอะไรก็ไม่รู้มันเปรียบเทียบนะคะเหมือนอย่าให้คนเข้าในเขตบ้านของคุณได้มันเจ้ากรรมนายเวรนะคะเนี่ยคุณต้องต่อสู้อย่างหนักเลยต่อสู้ก็เป็นอยู่ขีมจำถึงต่อสู้อย่างหนักหรือบางครั้งบางคนเนี่ยมีปัญหาหนักแต่ก็มีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยมีความสำเร็จให้นะคะแต่ให้คุณระวังของหายคุณให้รอบคอบมีคนอยากจะชิงของรักของคุณหรืออะไรอย่างนี้นะคะให้ระวังตัวให้รอบคอบอยู่ในความสงบนะคะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันนะคะไม่ไพ่ดูวันต่อวันจะไปเกิดอะไรปัญหาอะไรที่เกิดมาแต่ที่รู้อะไรบ้านคุณคุณต้องระวังอะไรเขตของคุณคุณต้องระวังอย่าให้เขาเข้ามาหยิบมาลักมาขโมยอะไรได้นะคะเหมือนคุณมีพลังแห่ง เจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ไพ่ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้าง ไพ่ส่วนรวมค่ะ ของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เขาอะดวง เศรษฐีนี เศรษฐีนีนะ คนเกิดวันเสาร์ดวงดีนะ ดวงเศรษฐีนีเสน่ห์บารมีอำนาจวาสนา ใครทำอะไรก็ไม่คือทำอะไรคุณก็ไม่ได้ มีแต่คนปองร้ายและอิจฉานะคะ บัลลังก์คุณจะได้เลื่อนทำงานจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งราชาอุปสรรคอะไรคุณก็ฝ่าฟันไปได้นะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ใครรักใครชอบ คนรักก็มีคนเกลียดก็มีคือความอิจฉานะคะ คือว่าแต่ดวงคุณน่ะดวงเศรษฐีนี่ทำอะไรก็เหมือนเป็นเงินเป็นทอง แต่คุณน่ะมีพลังกรรมจะต่อสู้สู้อะไรก็สำเร็จแต่มันจะเข้าเนื้อเฉือหนังตัวเองไปหมดไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ ใช้สติเป็นที่ตั้งหน่อยแล้วกันนะคะ คนเกิดวันเสาร์ราชาหนึ่งดาบนี่ขีดเข้มแข็งเรื่องอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเอง เหมือนดวงของเราเองไม่มีคนอื่นมาช่วยมาเหลือ ดวงเศรษฐีนี่เปิดคือบุญวาสนาเก่าของคุณ คุณทำสะสมของคุณไว้สะสมบุญของคุณไว้ คุณก็ได้รับชีวิตที่ดีๆ แต่พลังงานของตัวก็เหมือนว่าทำอะไรก็มีเจ้ากรรมนายเวรและอิจฉาเหมือนหนึ่งดาบเนี่ย คุณเหมือนคุณฝ่าฟันไปได้ แต่ทุกเรื่องจะเข้าเนื้อเจ็บเนื้อ จะเจ็บเนื้อจะมีเรื่องมีศัตรูรอบข้างโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณอยู่ของคุณเฉยๆเดี๋ยวอะไรก็ จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่า คนเกิดวันเสาร์ตอนนี้พลังราชาหนึ่งดาบก็เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรคุณต้องอดทนบางครั้ง โมโหอยากต่อว่าต่อขานใครหรืออยากทำอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ คิดให้รอบคอบว่ามันจะเฉือนเนื้อตัวเองไหมนะคะ ให้ความสงบเป็นที่ตั้งเราบุญวาสนามีเราบุญเราก็จะช่วยปกป้องตัวเราเองนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์วันนี้ก็ถือเป็นวันดีค่ะวันเนี้ย วันดีชะตาดีมีแต่บุญกุศลเปิดนะคะ แต่พลังคนเรามันก็บางคนก็มีพลังกรรม คุณต้องไปดูวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะ บางคนก็เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเกิดมากับเจ้ากรรมนายเวรตามตัวคุณมานะคะ ของคนเกิดวันเสาร์วันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ